สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันต่อนะครับกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นของ Torq นะครับ TORQ นะครับรุ่น Torq นะครับแบรนด์ นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบ 20 นะครับเป็นหนึ่งในล้อที่ผู้คนก็นิยมนะครับนำไปใส่รถกระบะเอยรถ SUV รุ่นใหญ่เอยนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเห็นล้อตัวนี้นะครับจะใส่อยู่กับพวก Vigo Fortuner D-Max อะไรพวกนี้นะครับใส่กันเยอะนะครับสเปคนะครับตัวนี้นะครับเป็นเลนโซ่ตัว concave นะครับแต่อยู่ภายใต้แบรนด์ของ Torq นะครับตัวนี้ก็คือเป็นเลนโซ่อีกแบรนด์หนึ่งนะครับว่าเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับเป็นล้อขอบ 20 นะครับกว้าง 9 นิ้วครึ่งนะครับ9 นิ้วครึ่งนะตัวนี้นะครับตีตาเลยนะครับเขียน Torq นะครับที่ขอบล้อเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับมีอะไรให้เราดูบ้าง นะครับเดี๋ยวเราคุณเกมเปิดแสงหน่อยนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะขอบ 20 กว้าง 9 นิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวหาออฟเซ็ตให้ดูนะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่ 20 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 20 นะครับก็จะเป็นขอบ 20 9 นิ้วครึ่งแล้วก็ออฟเซ็ต20 นะครับ เวลาคุณใส่กับรถปุ๊บเนี่ยด้วยออฟเซ็ตของล้อนะครับด้วยความกว้างมันจะยื่นออกมานะครับเกือบจะพอดีกับซุ้มรถนะครับซุ้มล้อของรถคุณนะครับถ้าเป็นเทียบกับ Fortuner ของ Toyota แล้วกัน นะครับมันจะเหลื่อมกันนิดนึงนะครับเต็มสวยพอดีส่วนใหญ่คอนเซปต์ล้อแฟชั่นจะเป็นแบบนี้ นะครับพี่ๆท่านใดนะครับมองหาล้อตัวนี้อยู่นะครับผมบอกได้เลยล้อตัวนี้เห็นแบบนี้นะยังมีแบรนด์เลียนแบบอีกนะครับก็คือผมเห็นมาแล้วมันจะเป็นลายเดียวกันแต่ไม่มีตา นะครับอันนั้นจะเป็นแบรนด์เพื่อนบ้านเราเลยนะครับถ้าเกิดคุณซื้อแบรนด์เพื่อนบ้านหรือซื้อแบรนด์ที่ไม่ได้มาตรฐานคุณซื้อล้อพวกนี้ดีกว่า นะครับอย่างน้อยผู้ผลิตเขาใส่ใจนะครับเอาชื่อเสียงเขามาเป็นประกัน นะครับงานทำออกมาดีแน่นอน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ